สวัสดีครับ พบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้ผมขอสนับสนุนแนวความคิดของบอสโจผู้บริหารใจสปอร์ตที่ออกมาโพสต์ถึงเรื่องที่ปล่อยให้ใครๆก็แล้วแต่นำเอาเพลงของตัวเองไปหารายได้นำไปร้องนำไป cover ได้แนวคิดแบบนี้แหละครับจะทำให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเจริญรุ่งเรือง เอฟ ซี แฟนคลับจะเพิ่มขึ้นแบบมากมายไม่ได้อวยเพื่อที่จะให้ เอฟ ซี สาวน้อยมาติดตามผมนะครับแต่ในมุมมองของผมผมชอบแนวคิดแบบนี้โคตรได้ใจเลยครับการทำแบบนี้ในมุมมองของผมบอสโจจะได้รับทั้งบุญทั้งบารมีแบบไม่รู้ตัวได้บุญเพราะได้ช่วยคนนับหมื่นนับแสนมีรายได้มาจุนเจือครอบครัวส่วนบารมีมันจะตามมาเองหลังจากที่หลายๆคนมีรายได้เดี๋ยวผมจะอ่านโพสต์ของบอสโจผู้บริหารใจสปอร์ตที่ได้ตอบคนที่ตั้งคำถามมานะครับเพื่อจะมีใครยังไม่ได้อ่านโพสต์นี้มาฟังกันเลยนะครับว่าบอสโจได้ตอบไว้ว่าอย่างไรโพสต์ไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับบอสโจโพสต์ไว้ว่ามีคนถามมาและถามตั้งแต่เพลงจบแบบเท่ๆทำไมต้องแจกจ่ายหรือให้คน cover โดยง่ายๆบอสโจบอกว่าบ่ย่านคนอื่นแซงยอดวิวบ่ย่านคนอื่นร้องดีกว่าหรือคนเอาไปเปรียบเทียบติและทำไมไม่เคลมหลังบ้าน YouTube บอสโจได้ตอบนะครับตอบว่าผมเคยพูดกับตัวเองมาตั้งแต่เริ่มเข้าวงการทำเพลงสมัยผมเป็นหนุ่มน้อยผมคิดผมพูดกับตัวเองต้องมีสักวันแหละวะหรือถ้าผมมีโอกาสทำเพลงดังหรือมีเพลงเป็นของตัวเองดังขึ้นมาผมจะแจกจ่ายพี่น้องวงการเดียวกันหรือให้เขานำเพลงผมไปต่อยอดในการสร้างรายได้ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมผมทำเพลงขึ้นมาเพื่อเอื้อเฟื้อพี่น้องวงการลูกทุ่งอีสานบ้านเฮาใครนำไปร้องไป cover สร้างรายได้ทาง YouTube และยอดวิวเยอะกว่าผมหรือใครจะร้องดีกว่าผมผมดีใจด้วยครับอีกมุมหนึ่งที่ผมมองเขาต้องรักเราเขาต้องศรัทธาเรารักผลงานของเราเขาจึงนำผลงานของเราถ่ายทอดและยังไงเราก็คือต้นฉบับผมภูมิใจที่เป็นต้นฉบับถึงวันใดวันหนึ่งเราไม่มีลมหายใจแล้วเรายังมีผลงานที่จารึกไว้ในวงการและเราได้มอบสิ่งที่ดีๆประทับตาไว้ในใจเพื่อนพ้องน้องพี่ของผมจบแบบบอเท่ผัวนอกสมรสชู้เก่าจบแบบเท่ๆศิลปินโจยมนิลผู้บริหารหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงผมบอกจากใจเลยนะครับระหว่างที่ผมอ่านโพสต์ของบอสโจผมขนลุกยันหัวตลอดเวลาเลยนะครับในแนวคิดที่บอสโจคิดอย่างนี้นะครับนี่แหละครับผู้บริหารแนวใหม่หัวใจพระเอกพระเอกไม่ได้มีเฉพาะในจอนะครับนอกจอก็ยังมีนะครับโจยมนิลสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจด้วยนะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ